สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าเพื่อไทยเอาไงแน่ พิธาลั่นดึงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลไม่มีก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติ อาจจะได้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย พิธาตอบว่าอย่างนี้ครับ ตอนนี้ ยังเป็นเพียงแค่การพูดคุยเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมีการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ยพรรคก้าวไกลก็อยู่ร่วมด้วยไม่ได้หรอกครับในสมการนั้น ผมยืนยันอย่างนี้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมรัฐบาลได้หรอกครับถ้าเกิดว่ามีการเชิญมาจริงๆแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยพูดให้ชัดผมเข้าใจว่าเป็นการเชิญมาพูดคุยยังไม่ได้มีการเชิญมาร่วมรัฐบาลนะครับ ส่วนนี้ต้องรอฟังจากพรรคเพื่อไทยก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันแน่ผมจะฟังจากปากของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นจะไม่ตัดสินใจตามหน้าข่าวหรือว่าการฟังการสัมภาษณ์เพียงสั้นๆแต่ต้องฟังเหตุและผลยาวๆนักข่าวถามว่าหากแปดพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลขอให้ถอยในเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพรรคก้าวไกลจะถอยได้มากน้อยขนาดไหน พิธาตอบว่าอย่างนี้ครับ เท่าที่ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคไปประชุมแทนเนี่ยนะครับ เขาก็มีการหารือกันบอกว่าถ้าจะให้ถอยจะให้ถอยเรื่องอะไรถอยด้วยเนื้อหาอะไรและความเป็นรูปธรรมที่จะจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนซึ่งเป็นการยุติการสืบทอดอำนาจเป็นไปได้จริงหรือไม่ ไม่ใช่แค่บอกว่าให้หายไปแล้วจบดังนั้นเนี่ยนะครับจะต้องฟังในรายละเอียดก่อนแล้วก็ต้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับว่าควรที่เขาจะฝากข้อความมาพูดถึงเรื่องไหนบ้างตรงตามที่สวเคยอภิปรายหรือไม่และให้นำรายละเอียดเนี่ยมาเพื่อให้พรรคก้าวไกลตัดสินใจแต่ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเลยนะครับฟังเพียงจากปากทำให้การตัดสินใจเนี่ยมันไม่นิ่งนะครับ